แดดร่มลมตกแล้วแสงก็น้อยแล้ว แต่ป้าส้มก็ยังอยากจะถ่ายรูปดอกไม้ค่ะ งานเพิ่งเสร็จก็เลย เนี่ยค่ะเพิ่งว่าง อยากมาถ่ายดอกไม้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอ้โหกำลังสวยเลยอะ ต้นสูงท่วมหัวป้าส้มเลยถ่ายไม่ถึงค่ะ ได้แค่นี้ ต้นเดียวมีทั้งดอกสีแดงแล้วก็ดอกสีชมพูค่ะเนี่ย ดอกนี้สีแดง ส่วนดอกข้างหลังนู่นสีชมพู นู่นนะคะ เอ๊ะต้นเดียวมีสองสีดีจังเลย สวยนะคะ ฟ้ายามเย็น เดี๋ยวป้าส้มพาดูดอกไม้ให้ทั่วก่อนเนาะ มืดๆหน่อยก็อยากถ่าย ไปกันค่ะ โฟกัสแต่ดอกไม้แล้วกัน อันนี้จะโรยแล้ว ดาวเรือง นี่บานชื่นหนูค่ะ บานชื่นหนู บานชื่นหนู บานชื่นของหนู เปล่าค่ะ บานชื่นดอกเล็กค่ะ เรียกว่าบานชื่นหนู สวยเนาะ มีสีส้มแล้วก็สีเหลืองค่ะ สีส้มก็สวยเห็นไหม โอ้ มีสีขาวด้วยค่ะ นี่ป้าส้มปลูกไว้3สี ตั้งใจจะปลูกเป็นแปลงสวยๆ แต่พอเหนื่อยแล้วก็ลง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 สุ่มๆไปเลยค่ะ อ๋อ นี่อีกอย่างหนึ่งอยากจะให้ดู เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ข้างหลังนี่ นี่ อะไรเอ่ย แก่นตะวันค่ะ แก่นตะวันอีกไม่นานจะบานแล้ว เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ แก่นตะวันนี้เขาเป็นไม้หัวนะคะ หัวกินได้ มีแอนตี้ออกซิแดนต์สูง มีวิตามินสูง เดี๋ยวเขาบานแล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ต้นที่เพิ่งปลูกค่ะ แก่นตะวันเหมือนกัน เดี๋ยวป้าส้มจะพาไปดูดอกอะไรที่รอคอย เดี๋ยวไปกันเลย นู่น บุษบาพารวยค่ะท่านผู้ชม ป้าส้มปลูกมาหลายปี ใส่กระถางไว้ก็พาไปหาแดด พาไปหาแดด ก็ไม่เห็นดอกค่ะ คราวนี้แหละ โอ้ย ปลูกไว้กลางแดดเลยค่ะ กลางสวนเลยไม่มีอะไรบังเลย ปรากฏว่าน้องออกดอกมาให้ชื่นชมแล้ว เนี่ย ผลงานของป้าส้มคือเหนื่อยๆก็ปลูกสุมกันไว้เลยค่ะ บุษบาพารวยหรือ อะไรนะ บุษบาริมทาง เบญจรงค์ห้าสีใบด่าง ป้าส้มปลูกรวมไว้กับเนี่ย อะไรนะ ที่มีสีขาวสีดำอะไรนะ อะไรเอ่ย มีสีขาวกับสีดำ ตอนนี้นึกไม่ออกนะคะ รีบๆแล้วนึกไม่ออก